ตั้งนะโมอีกนะแม่
แม่หนูไม่ใช่คนชมค่ะ คนดูแลเฉยๆ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ภาพเนี้ย วิดีโอได้ยังสวย อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
ลมไม้
มาร้านแจกถั่วแตง
เดี๋ยวมีโชคก็ได้เอง ไม่ต้องไปเร่งมากหรอก
เดี๋ยวมันมาคัก
เดี๋ยวคนจับยัดใส่มือเองอ่ะ
ไม่ไกลยังเหรอคะ
ลงไปใต้
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้
เออขนาดมาเลี้ยงกันทัด
อ่า อ่าแม่ตะเคียนเนี้ยอยู่ในพื้นที่นี้มานานหรือยังครับ
แม่ตะเคียนอยู่ในพื้นที่มานานหรือยังก็ประมาณได้30 ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เราเกิดเลย
ตั้งแต่เราเกิดเลยค่ะ
แต่ อายุแม่ตะเคียนน่าจะมากกว่านี้ประมาณ
มากกว่านี้ก็ประมาณน่าจะเป็นร้อยกว่าปี200 กว่าปีแบบนี้ค่ะก็ไม่รู้ รู้แน่ชัดเหมือนกัน
อ๋อแล้วแม่ตะเคียนมีชื่อไหมครับ
มีชื่อค่ะ มีอยู่สององค์ก็แม่ เพชรมณีกับปิ่นไพรค่ะ
อ๋อแล้วความยาวของต้นตะเคียนเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่
ความยาวเหรอก็น่าจะประมาณ10 เมตร10 กว่าเมตรได้ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ4 คนโอบได้อยู่เนาะ
4 คนโอบได้ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะพาแม่ตะเคียนไปไหนครับผม
ไปทางวัดวังยายฉิมค่ะ ไปแบบสร้างบารมีให้วัดแบบนี้ค่ะ
อ๋อจะไปอยู่ที่วัดวังยายฉิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บางท่านก็ขอให้ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้ร่ำรวย งวดนี้ผ่านงวดหน้าขอให้ อายุอย่างน้อย120 ปี นี่ เอาช่วยไปทางโน้นเนาะไป โอ้โหมาถึงวัด นี่เขาบอกมาตั้งมาประทับอยู่ที่วัด วังยายฉิมจะได้เป็นที่กราบไหว้ขอพร สงสัยจะหลายร้อยปี ท่าน ส่วนเนาะ จะใช้ตอนไหนเวลาใดก็เชิญนะ
สุนาภาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุขโนสุภาโหตัวจัสุเยขังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทา ทินังมโนกัมมังปะเนติเต ปะทาทินาปะทา
ราศีสิทธิมงคล อุอุอะอะมามะมามาเทวานังอาจาริยังหังวันทามิโอมหาจุติจุตังรังจุติ เมื่อได้เลิกงามยามดีสีมงคลดลพัสถานขอพยานในครั้งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายชายหญิงได้นอบน้อมวันทาอัญเชิญแม่พฤกษา ขอนอบน้อมอัญเชิญมาประดิษฐานวันทาขอเชิญแม่มา ใน วันนี้
ราศีสิทธิมงคล อุอุอะอะมามะมามาเทวานังอาจาริยังหังวันทามิโอมหาจุติจุตังรังจุติ เมื่อได้เลิกงามยามดีสีมงคลดลพัสถานขอพยานในครั้งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายชายหญิงได้นอบน้อมวันทาอัญเชิญแม่พฤกษา ขอนอบน้อมอัญเชิญมาประดิษฐานวันทาขอเชิญแม่มา ใน วันนี้
อีกครั้งหนึ่
ถึงไหมลูกถึงไหม ครับขอบพระคุณท่าน หมอพราหมณ์ที่ทำพิธี
ถึงไหมถึงไหมถ้าไม่งั้นก็ถ้าบ้านไม่ถึงก็เอาสามผืนผูกต่อกันยาวเลยก็ได้ ครับ
จาก บัวบายอันเล็กผ้าสามสีแป้ง ทองแดงชุดละ99 บาทนะเป็นเจ้าของได้นะครับ ตอนนี้ท่าน ที่ มีที่รองรับ ครับวันนี้ท่านที่มาร่วมพิธีอันสำคัญได้เชิญนะ
ตรงนี้ดีกว่านะ
ลัสนะมลไตเอเตลัสนา เทลัสนะมันตราเอเตลัสนะมลตรา เทลัสนะ
ออกไหมว่าเป็นเลขอะไรพี่ลองออก
89ค่ะ
89
ค่ะ
892 8
ตัวนี้89
พอออกไหมพี่ว่ามันเป็นเลขอะไรพี่
892
892ตรงไหนเอ่ยพี่ชี้ให้ดูหน่อย
ตรงเนี้ย8ตรงเนี้ยผมเห็นเขาเขียนว่า9อันเนี้ยตรง2
อ๋อ
ตรงนี้ตรงเรียงมาเลย1 2 3ตัวเดียวกัน เลขเดียวกันไหม ใช่
เลขเดียวกันคือเลขอะไรพี่
ตัวที่น้องบอก 892ครับ ใช่
892นะพี่นะ
ตรงนี้จะเรียงอย่างนี้ลงมา
โอเคครับ